สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำใบปลิวนะคะด้วย Microsoft Word นะคะ ไอเดียนะคะการทำใบปลิวนะหรือว่าการออกแบบเนี่ยก็จะมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นใบปลิวงานปาร์ตี้นะคะ ลักษณะของใบปลิวงานปาร์ตี้ก็คือจะใช้สีสันที่สดใสนะสะดุดตาในการตกแต่งนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ว่างไว้ใส่รายละเอียดของงานด้วยนะ เพื่อให้ช่วยให้อ่านจับใจความได้ง่ายนะคะ สิ่งที่ไม่ควรใช้เลยคือใช้กราฟิกมากเกินไป เพราะอาจทำให้ใบปลิวเนี่ยหมดความน่าสนใจได้นะ รูปแบบที่2ก็คือใบปลิวลดราคานะคะ สิ่งนี้ก็จะเป็นความโดดเด่นให้กับตัวเลขหรือว่าราคาเพื่อช่วยดึงดูดลูกค้านะคะ โดยการใช้สีสันเนี่ยที่สดในส่วนของตัวเลขหรือราคานั้นนะคะแบบที่3ก็คือใบปลิวร้านอาหารนะคะ ในส่วนของใบปลิวร้านอาหารจะเพิ่มรายละเอียดเมนูพิเศษ หรือเมนูที่มีความแปลกใหม่ แล้วก็ใช้สีพื้นหลังที่ตัดกับโลโก้หรือรูปอาหารนะคะ เพื่อช่วยให้อาหารที่เป็นเมนูใหม่เนี่ยมีความโดดเด่นน่าสนใจนะคะ อันต่อไปก็คือใบปลิวคอร์สเรียนนะคะ โดยใบปลิวแบบนี้ก็จะใช้ชื่อคอร์สเรียนหรือชื่อสถาบันแล้วก็ครูผู้สอนเนี่ยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็เขาจะใส่รายละเอียดของคอร์สเรียนให้ชัดเจนเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของโทนสีนะเขาจะใช้แบบเรียบง่ายนะคะ แล้วก็ให้สอดคล้องกับชนิดของคอร์สเรียนนะคะ อันที่5ก็คือใบปลิวธุรกิจนะคะก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับรายละเอียดและเนื้อหาเพื่อสร้างความเป็นมืออาชีพนะคะ ใส่รายละเอียดให้ครบถ้วน ใช้หัวข้อดึงดูดความสนใจจากลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือ 5 รูปแบบของใบปลิวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำใบปลิวให้ดูนะคะ 1 ชนิดโดยใช้โปรแกรม Microsoft Word นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาลองทำเป็นใบปลิวเมนูอาหารนะ หรือว่าแนะนำอาหารนะคะ เดี๋ยวเราลองหาแนวทางหรือว่าตัวอย่างจาก Google ดูก่อนนะคะค้นหาไปเลยว่าใบปลิวอาหารเห็นไหมเขาก็จะมี เนี่ยอย่างนี้นะคะ แนะนำอาหารหรือว่า นี่มี 15% off ด้วยเนาะก็จะเป็นการลดราคานะคะ หรืออันนี้แนะนำเป็นอาหารนะคะที่ออกมาใหม่ ไอติมทอดใหม่รสนมเห็นไหมคะเขาก็จะมีอาหารชิ้นนั้นน่ะเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยเพื่อแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยรู้ว่าที่ร้านเนี่ยมีเมนูใหม่นะ ทำให้สินค้าเนี่ยน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราต้องนึกว่าเมนูที่เราจะออกใหม่เนี่ยเป็นเมนูอะไรดีนะ สมมติว่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์เราก็เลือกใช้ฟอนต์นะคะ ตามที่เราคิดว่าเข้ากับงานของเรานะ สมมติว่าคุณจะทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์คุณจะใช้เป็นกล่องข้อความนะคะ จะได้ปรับได้สะดวกนะสำหรับตำแหน่งแฮมเบอร์เกอร์ลาบแซบแล้วกัน อย่าลืมนะคะ ตรงเส้นกรอบตรงนี้เราไปปรับที่รูปแบบเราไม่ต้องเติมสีนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่สีเส้นกรอบด้วยปรับฟอนต์ให้เหมาะกับข้อความหรือว่างานของเราคลิกขวานะเพื่อให้เอาไว้ข้างหน้าข้อความแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปค้นหาภาพมาประกอบเนาะว่าภาพแฮมเบอร์เกอร์อย่าลืมว่า ถ้าเราต้องการภาพนะคะที่ไม่มีพื้นหลังให้เราใส่ว่าจุด PNG แล้วก็อย่าลืมเลือกที่เครื่องมือสีแล้วก็เลือกโปร่งใสนะคะเราก็จะได้ภาพที่เป็นภาพที่ไม่มีพื้นหลังหรือว่าพื้นหลังโปร่งใสนั่นเองทำการบันทึกนะคะต่อไปนะเราก็ทำการแทรกรูปภาพนะคะที่เราได้ดาวน์โหลดไว้คลิกขวานะคะเพื่อปรับภาพนะให้มันโยกย้ายได้ง่ายนะคะ ลาบแซบ เดี๋ยวเราลองปรับสีพื้นหลังเนาะเพื่อให้เบอร์เกอร์ของเราเนี่ยมีความเด่นชัดขึ้นมานะคะโดยไปที่ออกแบบเลือกสีของหน้านะคะเราอาจจะใช้เป็นสีดำแล้วเราก็ปรับข้อความของเราเนาะนี่สีเหลืองลาบแซบของเราปรับเป็นสี แดงอาจจะใส่ขอบนิดนึงก็ได้นะใส่เส้นกรอบเป็นสีขาวกรอบตรงนี้นะคะก็สามารถเข้ามาเลือกใช้งานได้นะเราก็จะเพิ่มนะคะเป็นป้ายคำว่าแนะนำหรือว่าคำว่าใหม่อะไรตรงนี้นะเพื่อให้รู้ว่าสินค้าเนี้ยเป็นสินค้าใหม่นะคะแล้วก็หาป้าย ถ้าเราเจอภาพนะคะที่ ถึงแม้ว่าจะเลือก PNG แล้วเนี่ยแต่มันยังมีพื้นหลังติดมาแบบนี้อยู่ก็ให้แก้ไขโดยการเลือกที่ภาพนะคะคลิกที่ภาพแล้วเราก็เลือกเอาพื้นหลังออกแล้วเราก็คลิกเครื่องหมายบวกเพื่อเลือกพื้นที่ที่เราต้องการถ้าได้พื้นที่ที่เราต้องการครบถ้วนแล้วเนี่ยเราก็คลิกเครื่องหมายถูกนะคะตรงไหนที่เราไม่ต้องการเราคลิกเครื่องหมายลบนะคะเราคลิกเครื่องหมายถูกเราก็จะได้แบบนี้คลิกขวา แล้วเราก็เลือกรูปแบบของภาพนะให้มันเคลื่อนย้ายง่ายๆนะคะถ้าเราต้องการให้คำว่า new ของเราเนี่ยมันอยู่ข้างหลังใช่ไหมเราอาจจะเลือกคลิกขวานะคะแล้วก็นำไปไว้ข้างหลังสุดอย่างเท่านี้คำว่า new ของเราเนี่ยมันก็จะไปอยู่ข้างหลังและหรือเราจะเลือกให้เบอร์เกอร์อยู่ข้างหน้าสุดก็ได้นะคะใส่ราคาสมมติว่า49 บาทอย่าลืมปรับกล่องข้อความนะคะไม่ต้องเติมสีนะ ค่ะสุดท้ายนะคะก็อย่าลืมใส่รายละเอียดนะคะว่าสินค้าของเราเนี่ย มีโปรโมชั่นหรือว่าจะมีขายเริ่มขายเนี่ยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง นะเผื่อลูกค้าที่สนใจนะคะก็จะได้ ตามมาซื้อหรือว่าหาสินค้าของเราได้นะ มาเลือกซื้อได้ ใส่เป็นกล่องข้อความเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ ค่ะเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เป็นโบชัวร์หรือว่าใบปลิวนะคะ ในรูปแบบของการแนะนำอาหารนะอันนี้ก็ทำด้วยโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ก็สามารถออกแบบชิ้นงานได้ดีนะคะ ตามความเหมาะสมแล้วก็ตามความคิดสร้างสรรค์เลยก็ใช้งานง่ายด้วยนะคะ อาจจะไม่ต้องใช้โปรแกรมที่ยากนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของชิ้นงานนะคะ ก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำเทคนิคการทำโบชัวร์เพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ